ติดตามรับชมสารคดีชุดพระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้เสนอตอนพระศรีมหาโพธิ์ณอีสานนครครับ
จังหวัดนครราชสีมาได้รับการขนานนามว่าเป็นประตูสู่ภาคอีสานเมืองหน้าด่านสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและนับเป็นหนึ่งในยี่สิบจังหวัดของภูมิภาคที่ได้รับพระราชทานหน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์จากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดมาจากเมืองพุทธคยาแผ่นดินที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ วัดแจ้งในวัดคู่บ้านคู่เมืองโคราชที่มีประวัติศาสตร์มาช้านานได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานที่ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร
วัดแจ้งในชื่อก็ มีความหมายว่าแจ้งสว่างหมายถึงดวงตาที่เป็นธรรมจักษุดวงตาเห็นธรรมเป็น ดวงตาแห่งปัญญาธรรมที่ตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงควรอย่างยิ่งที่พุทธศาสนิกชน จะได้น้อมกายวาจาใจมาทอดทัศนา เป็นทัศนานุตตริยะ เป็นการเห็นสิ่งที่ดีเป็นการเห็นสิ่งที่ ประเสริฐเป็นการเห็นสิ่งที่เป็นมงคล ขออนุโมทนา
พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรต้นไม้องค์แทนของพระพุทธเจ้าที่ยังมีลมหายใจให้ชาวพุทธในดินแดนอีสานนครของไทยได้รำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยและเข้าถึงพระธรรมคำสอน ทุกสถานที่ที่ปลูกยังใช้ในการประกอบศาสนกิจเจริญในธรรมดังอยู่เบื้องหน้าพระพักตร์ของพระพุทธองค์ธำรงไว้ซึ่งสามัคคีธรรมที่หลอมรวมพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
เป็น มงคลอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยคนโคราชก็ดีคนอีสานก็ดี มีความเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของพระพุทธเจ้า เมื่อใครมากราบไหว้บูชามาสักการะก็จะได้รำลึกถึงคำสอนของพระองค์ท่าน จะได้ช่วยกันทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบาน ก็จะทำให้สังคมทำให้ประเทศชาติมีความร่มเย็นเป็นสุข ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลอย่างยิ่งครับ
พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรศูนย์กลางพลังศรัทธาที่หลอมรวมจิตใจเชื่อมโยงทั้งยี่สิบจังหวัดในภาคอีสานให้เป็นหนึ่งเดียวภายใต้ร่มโพธิ์เพื่อประสบนิกรได้เข้าถึงความรู้แจ้งของพระสัทธรรมสมดั่งนามวัดแจ้งในดุจความสว่างที่ให้ดวงตาได้เห็นธรรม